สบายดีสบายดีทุกคนเนาะมื้อนี้มาพบกับน้องอูมาพบกับซองน้องอูร้องซานซึ่งตอนนี้อูก็อยู่ที่หลังบ้านเนาะ <laughs> ซึ่งอูกะเวลาอัดคลิปอีหยังอันเดออูก็จะสิมาอัดอยู่นี่เนาะทุกคนเพราะว่าอยู่แถวนี้ก็เป็นแบบมันเงียบแล้วก็บ่มีเสียงรบกวนเนาะอยู่หลังบ้านเนาะแล้วก็ทางหลังก็เป็นธรรมชาติเนาะซึ่งมื้อนี้อูก็สิมาเฮ็ดคลิปตอบคำถามอ่าของ ไอ ไอ เอ เอฟ ซี ที่ถามเข้ามาเนาะมีคอมเมนต์หนึ่งที่เพิ่นถามว่าเดี๋ยวน้องอูขึ้นให้เนาะอ่ามีคอมเมนต์หนึ่งที่เพิ่นถามว่าอ่าทำไมคนลาวชอบไปเที่ยวไทยเสียนะอ่าชอบไปเที่ยวไทยถ้าภาษาลาวก็คือแปลว่าเป็นหยังคนลาวจังไปเที่ยวไทยเนาะซึ่งอูก็เมื่อคืนนี้อูได้อ่านแล้วอูก็มานั่งคิดเออเป็นหยังเนาะคือมักไปเที่ยวไทยเนาะแล้วอูก็เอาอิงเอาสิเอาอิงสิเว้ามานี่อูสิ่งที่อูจะเว้าต่อไปเนี่ยก็คืออูจะอิงเอาจากอ่าเหตุผลของตัวเองแล้วก็อ่าสังเกตจากอ่าคนอ้อมข้างหรือว่าญาติพี่น้องผู้ที่เพิ่นไปเนาะว่าเป็นหยังเพิ่นคือไปเนาะอ่าแล้วก็เอาอิงเอาเหตุผลตัวเองแล้วก็เอาเอาคนอื่นนำเบิ่งเบิ่งสภาพแวดล้อมตัวเองนำว่าอ่าคนอ้อมข้างของตัวอ่าตัวน้องอู้หรือว่าคนที่น้องอู้รู้จักที่เขาจะไปเล่นประเทศไทยอ่าเบิ่งสังเกตว่าเป็นหยังเขาเจ้าจึงไปเนาะซึ่งอ่านี่อู้ก็ได้เขียน list มาเนาะอู้จะเขียนใส่ในโน้ตของโทรศัพท์เนาะอู้ก็อู้ก็จะอันเว้ามาก็คือมีอยู่ห้าเหตุผลเนาะทุกคนมีอยู่ห้าเหตุผลอู้คิดว่าเหตุผลที่หนึ่งก็คือหนึ่งก็คือเป็นเรื่องภาษาปากเว้าเนาะทุกคนอ่าคนลาวกับคนไทยนี่มีภาษาปากเว้าที่น้องอูคิดว่ามันก็เป็นเรื่องที่อ่าถ้าถ้าสิเว้าแล้วเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่แปลกบ่เป็นคนละประเทศแต่ว่าอ่าสามารถเว้าภาษาไผภาษาลาวภาษาไผภาษาลาวแล้วสามารถเข้าใจกันได้สินะคือคนลาวเนาะเว้านำนำคนไทยเว้าภาษาลาวแต่คนไทยก็ยังสามารถเข้าใจสิ่งที่คนลาวเว้าได้และสมมุติคนไทยมาเว้านำคนลาวแต่ว่าคนลาวยังสามารถเข้าใจภาษาไทยได้ทุกอันหั้นนะสามารถเข้าใจแล้วก็สื่อสารกันได้เนาะอูคิดว่าการที่เราสิไปเที่ยวประเทศใดประเทศหนึ่งอ่าเรื่องภาษาปากเว้าก็เป็นสิ่งที่สำคัญเนาะเพราะว่าอ่าเราต้องได้อ่าเราต้องได้อ่าสื่อสารหรือว่าสนทนากับอ่าหรือว่าสนทนากับคนที่อ่าแต่ในในแต่ละสถานที่ที่เราจะไปเที่ยวหั้นเนาะเช่นว่าเราไปเจอแม่ค้าบ่ขายเครื่องบ่เราก็ต้องการสื่อสารเนาะแล้วก็เราก็ไปเจอนักท่องเที่ยวบ่ไปเจอแบบคนอ่าที่อยู่ในประเทศนั้นบ่เราก็ต้องการสื่อสารแม่นบ่อูคิดว่าอ่าภาษานี่ก็เป็นสิ่งที่สำคัญเนาะทุกคนหนึ่งก็คือภาษาเนาะสองก็คืออาหารเนาะอ่าน้องอูคิดว่าการการ การที่แบบว่าอ่าเราไปเที่ยวประเทศใดประเทศหนึ่งคือที่อูว่าแหละเนื่องจากนอกจากที่แบบว่าภาษาปากเว้าแล้วก็ยังมีอาหารอีกเนาะอ่าการไปเที่ยวนี่คันถ้าเรากินอาหารบ่ถูกปากนี่ก็เป็นสิ่งที่ลำบากเนาะแต่ว่าอ่าประเทศไทยกับประเทศลาวนี่อูคิดว่ามันมีอาอาหารการกินหรือว่าที่คล้ายๆกันเนาะถึงจะบ่คือกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็มีส่วนที่คล้ายๆกันสามารถอ่าคนลาวก็สามารถอ่ามักอาหารไทยได้ซะนี่นะก็เลยอาหารนี่ก็อาหารมันก็ค่อนข้างมีหลากหลายแล้วก็อามีอาหารที่แซ่บๆเนาะอาหารไทยเนาะอูคิดว่าอาหารนี่ก็เป็นสิ่งที่สำคัญเนาะแล้วก็เวลาอยู่ไทยมีร้านดังๆอีหยังนะก็คือแบบอ่าสมมุติว่าเราอยากไปลิ้นไทยเราก็ต้องได้ไปเที่ยวไปชมไปกินเนาะทุกคนน่าจะประมาณนั้นเนาะแล้วก็คืออ่าประเทศลาวเป็นประเทศอ่าประเทศอ่าไทยเป็นประเทศที่ใกล้กับประเทศลาวเนาะทุกคนเพราะว่าอ่าทุกคนสังเกตบ่อูบ่อูบ่ฮู้ว่าทุกคนสังเกตบ่แต่อูนี่สังเกตเนาะคนลาวเวลาอ่าวันเสาร์วันอาทิตย์หรือว่าเป็นเวลาว่างหรืออ่าเวลาวันพักอ่าวันเสาร์วันอาทิตย์เสียน่ะอาจจะมักไปคนคนที่อยู่ในนครหลวงเวียงจันทน์หั้นน่ะอูอูสังเกตเนาะตามที่อูไปอยู่จะมักไปเที่ยวอ่าจะมักไปเที่ยวอ่าเซ็นทรัลอุดรทุกคนเออเพราะว่าเวียงจันทน์มันติดกับหนองคายแม่นบ่เขาเจ้าจะมักไปลิ้นหนองคายไปเที่ยวอุดรแล้วก็คันถ้ามันมีวันพักแบบว่ายาวๆเป็นทิศหั้นน่ะสมมุติว่าอ่าผู้ใดมีเวลาว่างเป็นทิศหั้นน่ะเขาเจ้าก็จะพากันไปอ่าเที่ยวอ่าแถวอ่าเชียงควาแถวเชียงคานแถวอิหยังหั้นน่ะทุกคนซึ่งอูคิดว่ามันไปมาง่ายหั้นน่ะเพราะว่าการที่เราไปประเทศไทยไปหนองคายหรือว่าไปอุดรนี่ก็คือแค่ขี่ขี่รถข้ามขัวไปสิหั้นน่ะไปกลับก็ได้นะไปไปกลับก็ได้อู้ก็เคยไปเนาะไปตอนเช้าเนาะไปตอนเช้าไปแล้วก็ตอนแลงประมาณสี่โมงห้าโมงนี่นะห้าโมงแลงอะนะก็กลับสิหั้นนะมันอู้คิดว่ามันเป็นอ่ามันเป็นประเทศที่ใกล้กันแล้วก็มันมีความสะดวกสบะสะดวกสบายในการเดินทางไปมาเนาะซึ่งเราจะไปแบบอ่าไปกลับไปกลับเลยก็ได้สิหั้นนะแบบบ่จำเป็นต้องใช้เวลาแบบเป็นมื้อสองมื้อสิหั้นนะคืออ่าอย่างเช่นคนที่อ่าน้องอู้สังเกตเนาะคือหมู่น้องอู้อ่ามักจะชวนน้องอู้ว่าไปไปลิ้นอุดรบ่ไปลิ้นอุดรบ่สิหั้นนะไปลิ้นเซ็นทรัลอุดรบ่ไปกินซาบูสิหั้นนะแบบไปกินซาบูที่มันเป็นสายยาวๆหั้นนะแต่อู้ก็บ่เคยกินดอกอู้เคยไปอุดเซ็นทรัลอุดรครั้งหนึ่งแต่ว่าอู้ก็บ่เคยกินจักเทื่ออู้ก็ไปซื่อๆเนาะ <laughs> ช่วงนั้นไปก็เออเงินเงินก็บ่หลายนะมีเงินแค่อ่าพันปลายกว่าบาทไปสิหั้นนะอ่าจะมักไปกินซาบูแล้วก็มักไปซื้อของอยู่อ่าอ่าตลาดนัดคลองถมเออจะมักไปซื้อของอยู่ที่ตลาดนัดของตลาดนัดคลองถมแล้วก็มักไปซื้อของอยู่ของกินทางนั้นเพราะว่ามันถูกซี้นะแล้วก็ต่างได้ไปลิ้นต่างประเทศนำได้ไปลิ้นห้างซี้หั้นนะทุกคนประมาณนี้เนาะแล้วก็ไปซื้อของเซลล์ในห้างหั้นนะประมาณนี้ตามที่อู้อ่ะเคยไปกับหมู่แล้วอู้สังเกตเนาะอู้เคยไปอ่าเซ็นทรัลอุดรหนึ่งครั้งเนาะทุกคนอู้เคยไปอุดรครั้งหนึ่งแต่หนองคายอู้ก็เคยไปสองเทื่อประมาณนั้นเนาะทุกคน แล้วก็ อ่า แหล่งท่องเที่ยวเนาะ เหตุผลที่สามก็คือแหล่งท่องเที่ยวเนาะ แหล่งท่องเที่ยวนี่ก็เป็นจุดหนึ่งที่สำคัญเนาะที่อ่าดึงดูดนักท่องเที่ยวให้ไปลิ้นเนาะ ซึ่งอ่าประเทศไทยก็อ่าเป็นประเทศที่ใกล้เคียงกับประเทศลาวแล้ว แล้วก็ยังมีแหล่งท่องเที่ยวที่งดงาม สวยสดงดงามเนาะ เช่นทะเลบ่อย่างที่ประเทศลาวบ่มีเนาะ อย่างที่อ่าประเทศลาวบ่มี ซึ่งอันหมู่น้องอู้มีหมู่เนาะ เขาเจ้าก็มักไปตลอดอยู่ มักไปเที่ยวเกาะเนาะ มักไปเที่ยวทะเลแล้วก็ไปเที่ยวเกาะ เกาะช้าง เกาะอันเดียวหั้นเนาะทุกคน ก็อ่าไปหัวหินไปอันเดียวหั้นเนาะ หมู่น้องอู้ก็ไปเนาะ แต่ว่าช่วงหน้าหาหมู่ก็ชวนอยู่ แต่ว่าอู้อู้อู้ก็บ่ได้ไปเนาะทุกคน อ่ามีสถานที่ท่องเที่ยวหลายหลายแห่งเนาะ ล่าสุดอ่าเวลาหมู่ไปเที่ยวนี่มันสิเป็นแบบว่าอ่าคือเชียงใหม่เนาะ เชียงใหม่มันก็สิมีชายแดนติดกับแถวแถวอ่า แถวบ่อแก้วบ่ อืม แถวบ่อแก้วบ่ อู้บ่แน่ใจ น่าจะแม่นแถวบ่อแก้วแหละ คนหมู่น้องอู้มีหมู่อยู่แถวบ่อแก้ว หรือว่าเชียงรายอันเดียวหั้นน่ะ เขาเจ้าก็จะข้ามไปทางอ่า ข้ามไปทางอ่าขัวมิตรภาพของอยู่ทางอ่าเชียงเชียงเชียงรายบ่ที่ข้ามไปนะ อู้บ่จื่อว่าขัวมิตรภาพแห่งที่เท่าใดตัวนั้น ข้ามไปลิ้นหม้องนั้น ซึ่งถ้าคนที่อยู่เวียงจันทน์ก็จะอ่าข้ามขัวมิตรภาพอ่าไทยลาวแห่งที่หนึ่งตัวอยู่หนองคายหั้นไปประมาณนี้เนาะ ซึ่งอ่าอู้ก็มักเบิ่งเดะมักเบิ่งอยู่อ่าประเทศไทยอ่ะอยู่ Facebook มันจะมีเพจรีวิวสถานที่ท่องเที่ยวของประเทศไทยหั้นน่ะ เกาะนั้นเกาะนี้หั้นน่ะ ราคาที่ไป ราคาที่ไปเที่ยวเกาะอันนี้อ่ามีราคาเท่านี้ไปแล้วหมดงบประมาณเท่าใดจั่งซี้นะ อู้ก็จะมักเบิ่งเนาะ มักเบิ่งรีวิวที่เขาเจ้าไปรีวิวไปเที่ยวมาก่อน อู้ก็จะมักเบิ่งตรงนั้นเนาะ เออแม่นอู้เบิ่งแล้วโอ้อ่า แต่ว่าอ่ามันมีธรรมชาติที่ประเทศลาวบ่มีก็คือทะเลเนาะ <laughs> ก็คือทะเล ก็เลยแบบว่าเอออ่า นี่ก็น่าจะเป็นเหตุผลหนึ่งเนาะที่อยากไป เหตุผลตัวนี้น่าจะเป็นเหตุผลของอู้เองเนาะที่อู้เว้า เหตุผลสุดท้ายก็คือ อ่า คนไทยใจดีเนาะทุกคน อ่า เหตุผลตัวนี้แม่นเอามาจากไสน้องอู้ เอามาจาก อ่า ตัวน้องอู้เองเนาะ เอามาจากตัวน้องอู้เองที่น้องอู้ได้สัมผัสเนาะ สัมผัสก็คือตอนที่น้องอู้อ่าไปหาน้าสาวที่อยู่อ่าบึงกาฬตอนที่น้องอู้เคยเล่าไปหั้นเนาะว่าน้องอู้เคยไปไทยไปบึงกาฬไปเฮ็ดเวียกช่วยนั้นเฮ็ดเวียกช่วยน้าสาวเนาะก็คือแม่น้องตุ๊กหั้นเนาะ ไปไปต่อหน้าทุกคน แต่ว่าแม่น้องตุ๊กหั้นมีบัตรมีเบอร์หมดแล้วเดะแล่นเอกสารอิหยังหมดแล้ว แต่ว่าอู้อู้หั้นกับตุ๊กตากับต้นตาลนั้นไปแบบเอกสารบ่มีแบบลักข้ามไปหั้นนะ อันนี้เราก็เว้าย้อนไปเมื่อสิบปีก่อนพู้นเนาะ เจ็ดแปด แปดปี โอ๊ย น่าจะปีสองพันสิบสอง สองพันสิบสามทุกคน น่าจะประมาณแปดปีเก้าปีละ เว้าย้อนไปตอนสมัยอายุประมาณสิบสี่สิบห้าปีทุกคน ไป ไปแล้ว อ่า เฮาแบบลักข้ามไปซั้นน่ะ แต่ว่าเฮาไปบ้านเขา เขาเจ้าหั้นน่ะ เขาเจ้าก็รู้ได้ว่าเฮาอันนั้นมา แต่เขาเจ้าก็ใจดีกับเฮาหั้นน่ะ อูไปหั้นน่ะ เขาเจ้าก็ลมเฮาดีเดะ ลม ลมดี ไปหั้นน่ะ เขาเจ้าให้ความสนใจเฮา เขาเจ้าก็คือถามเฮาว่า เออ อยู่บ้านเมืองอยู่ลาวเป็นแนวใด อ่า เรียนจั่งใด อันใดจั่งใดหั้นน่ะ อูคิดว่า เออ เขาเจ้าเพิ่นให้ความสนใจดี แล้วก็เพิ่นก็ถามดีหั้นน่ะ ถาม แล้วอันคือมีคนที่อยู่ข้างสวนยางเนาะ ก็มาลิ้นนำ มาถามนำแบบ อ่า เอาอันนั้นอันนี้ให้ เอาขนมขะเหน็มจั่งซี้ให้หั้นน่ะ ให้กินหั้นน่ะ เออ อูละคิดว่า เออ เขาเจ้าคือใจดีแท้หั้นน่ะ แบบเอาขนมเอาอันนั้นอันนี้ให้เรากินน่ะ เราข้ามมา อ่า อยู่หั้น คนอยู่หั้นก็ใจดีใจดีซี้หั้นน่ะ อูก็เลยรู้สึกว่า เออ คนไทยใจดี <laughs> คนไทยใจดี แล้วก็คือได้ ได้สัมผัสอย่างที่สองก็คือ เอามาเฮ็ด YouTube นี่เนาะ ก็มีแบบ อ่า อ้ายๆเอื้อยทาง เอฟ ซี ประเทศไทย หรือว่าลุงทางประเทศไทยเนาะ ที่ฝากของมาให้ตลอดเนาะ ที่ฝากของมาให้ตลอด คืออย่างเช่นพ่อลุง อ่า อันนี้น้องอูขออนุญาตเว้าชื่อพ่อลุงเด้อ อ่า คือพ่อลุงตา หรือว่าคือหลายๆคนเนาะ ที่เพิ่นบ่ขอประสงค์ออกนามเนาะ อ่า เพิ่นก็ได้ฝากของมาให้ตลอดเนาะ ฝาก อ่า คือลุงทองเนาะ เพิ่นก็ได้แบบว่า อ่า สนับสนุนแบบโอนเงินมาให้ หรือว่าให้ซื้อบัตรเติมเงิน หรือว่าให้จ่ายค่า Wi-Fi หรือว่า อ่า หรือว่า อั่น ส่งของมาให้แบบเช่นของกินบ่ หรือว่า อ่า ตอนนั้นก็คือเคย อ่า ซื้อของ ของกินบ่ หรือว่าโดรนบ่ หรืออันใดเนาะ เพิ่นก็ยังฝากมาให้ซี้หั้นน่ะ ก็คือ อ่า ขอบใจเพิ่นหลายๆ ขอบใจทางอ้ายๆเอื้อย เอฟ ซี หลายๆ ที่แบบเอ็นดู อ่า น้องอูตลอดมาเนาะ ที่แบบตั้งแต่เริ่มสร้างช่องอะเด้อหั้นนะ ก็ขอบใจหลายๆเนาะ ก็สิพยายามเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะทุกคน เฮ็ดคลิปต่อไป เฮ็ดไปเรื่อยๆ เฮ็ดไปเรื่อยๆ พัฒนาไปเรื่อยๆเนาะ ถ้าว่าจุดใดที่น้องอูเฮ็ดแบบขาดตกบกพร่องอิหยังก็สามารถติเตียนมาได้ สามารถคอมเมนต์มาได้ เดี๋ยวน้องอูก็ปรับปรุงเนาะ เดี๋ยวน้องอูจะปรับปรุงเนาะ เพราะว่าตอนนี้มื้อนี้น้องอูก็ได้ อ่า ถ้าตอบคอมเมนต์ไป สองสาม คลิปแล้วเนาะทุกคน แต่ก็ยังบ่ทันหมดเนาะ เพราะว่าหลายเนาะ อูก็ เพราะว่าเอาคลิปลงมื้อหนึ่งสองคลิปแล้ว อ่า คอมเมนต์ที่ยังบ่ได้ตอบก็ยังหลายเนาะ นี่ก็คือเหตุผลที่อูมาเว้าให้ฟังนะ อันนี้คำเว้าที่อูเอามาเว้าห้าเหตุผลที่ยกขึ้นมาเว้านี่ก็คือเป็นเหตุผลที่เอามาจากคนอ้อมข้างที่สังเกตที่เวลาเขาจะไปไทยเนาะ แล้วก็เหตุผลจากตัวเอง อ้างอิงมาจากตัวเองที่ตัวเองได้รับมาเนาะ แล้วก็เอา เอามาเว้าเนาะ ก็ถ้าว่าด่านเปิดมีโอกาสเนาะ อูก็หวังว่าอูจะได้ไปเที่ยวประเทศไทยเนาะ แล้วก็ไปเจอกับ อ่า อ้ายเอื้อย เอฟ ซี เนาะ แล้วก็ อ่า หวังว่าอนาคตข้างหน้าเนาะ อูก็ถ้าด่านเปิดอูก็อาจจะ อูอันนี้อูก็บ่ฮู้เนาะ อูแต่ว่าหวังว่าอูก็อาจจะได้ร่วมงานกับอ้ายอันแน่อีกเป็นครั้งหนึ่งเนาะ อีกครั้งหนึ่งเนาะ ซึ่งอูก็ถามว่าทุกมื้อนี้แบบคิดฮอดเขาอ้ายอันแน่เอื้อยแป้งบ่ ก็คิดฮอดเนาะทุกคน กลับมาเบิ่งอ่าเรื่องเก่าๆหรือว่าอ่าคลิปเก่าๆน้องอูเป็นคนที่มักเบิ่งคลิปเก่าๆเดะ มื้อนั้นน้องอูไปเบิ่งคลิปเก่าๆที่เจออ้ายอันแน่ครั้งแรกก็คือแบบอ้า ตื่นเต้นเนาะ เดี๋ยวมื้อหน้าน้องอูสิมาเฮ็ด reaction อ่าเจออ่าเบิ่งคลิปอ้ายอันแน่ครั้งแรกนะเจออ้ายอันแน่ครั้งแรกว่าเป็นแนวใดเนาะ มื้อนั้นเห็นน้องแฟนเพิ่นเอาลงว่าเจออ้ายอันแน่ครั้งแรกน้องอูก็คิดเอออูก็เคยเจออ้ายอันแน่ครั้งแรกตอนที่อยู่นครหลวงเวียงจันทน์มื้อหน้าอูสิมาเฮ็ด reaction เนาะว่าการเจออ่าอ้ายอันแน่ครั้งแรกอูอูตอนนั้นอูเป็นแนวใดกับตอนนี้หั้นอูเปลี่ยนไปหลายบ่จั่งซี้หั้นนะก็มีหวังว่ามีโอกาสก็สิได้ร่วมงานกับอ้ายอันแน่อีกครั้งหนึ่งถ้าอ้ายอันแน่ได้เบิ่งคลิปนี้อูก็ยังฝากความคิดฮอดคิดถึงไปหาไปหาอ้ายอันแน่กับเอื้อยแป้งแหน่เด้อก็คิดฮอดเอื้อยแป้งเช่นเดียวกันเนาะ <laughs> แต่ว่าอ่ามีก็มีหลายคนถามว่าอ้ายอันแน่ก็ได้ทักหาได้แชตหาได้อันอ่าอิหยังอยู่บ่ก็มันบ่แม่นว่าอ่าจะจะจะคุยกันตลอดอะทุกคนบ่แม่นว่าทักหาตลอดโดนๆอ้ายอันแน่ก็จะทักหาอูเทื่อหนึ่งเนาะโดนๆอูก็จะทักหาอ้ายอันแน่เทื่อหนึ่งก็คืออูก็เกรงใจอ้ายอันแน่ย้านอ้ายอันแน่บ่ว่างมื้อนั้นอ้ายอันแน่ก็ทักหาอูอยู่เนาะส่งพวกอ่า อิหยังเลาส่งอ่ะเลาส่งอันเป็นพวกแบบอ่า YouTube ที่แบบอ่าเป็นข้อมูลของแฮกเกอร์ที่เขาเจ้าแฮกเฟซแฮกข้อ YouTube มาได้หั้นน่ะแล้วส่งวิธีการป้องกันอันเดอมาหั้นน่ะ อูก็รู้สึกว่าเอออ้ายอันแน่ก็ยังแบบว่าอ่าเป็นห่วงน้องสาวผู้นี้อยู่หั้นนะซึ่งก็รู้สึกดีใจเนาะเพิ่นก็ส่งมาบอกอันนี้หั้นแหละ อูก็เออดีใจที่แบบว่าอ้ายอันแน่ก็ยังเป็นห่วงน้องสาวคนนี้อยู่ก็ขอบใจอ้ายอันแน่หลายๆเนาะคันถ้าแบบทุกคลิปคือที่ทุกคนนั้นเนาะคือน้องอูก็จะเว้าตลอดว่าคันถ้าน้องอูบ่มีอ้ายอันแน่คืออูก็คือสิบ่มาฮอดจุดนี้ทุกคนก็คือสิบ่เฮอ่าบ่ฮู้จักน้องอูเนาะบ่ฮู้ว่าอ่าน้องอูล่องซานแม่นไผเนาะเนาะบ่ฮู้จักคำว่าล่องซานเนาะซึ่งอ่าอูก็ได้เปิดช่องมานี่ก็ได้ปีปลายอะเนาะซึ่งก็เปิดเป็นอ่าคนแรกที่อยู่ในล่องซานก็รู้สึกช่วงนั้นก็เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดแบบตอนนั้นบ่มีประสบการณ์เนาะเฮ็ดตามแบบอ่าเฮ็ดไปบ่มีไผบอกเนาะก็มีแต่แบบเขาอ้ายแน่คอยแนะนำเล็กๆน้อยๆเนาะแล้วก็แบบเฮ็ดด้วยตัวเองบ่บ่ได้อ่าบ่ว่าสิเป็นเรื่อง เอ็กซอก เอเซน อิหยังก็คือเฮ็ดด้วยตัวเองทุกอย่างเนาะทุกคนแล้วก็เรียนรู้ด้วยตัวเองบ่มีไผบอกบ่มีไผแนะนำเลยก็อูก็คิดว่าอูมาถึงจุดนี้อูก็คิดว่าอ่าถามว่าตัวเองประสบผลสำเร็จบ่ก็ยังตอบได้เต็มปากเลยเนาะว่าว่ายังบ่ประสบผลสำเร็จเนาะทุกคน จะประสบผลสำเร็จมื้อใดก็คือมื้อที่อ่าสามารถอ่า มื้อที่สามารถฮอดหนึ่งแสนซับขึ้นไปแล้วก็สามารถ อ่า มีเงินเฮ็ดในสิ่งที่เราอยากเฮ็ดเป็นธุรกิจบ่อันนั้นนี่อันหนึ่งเนาะ เราก็ถือว่าเราประสบผลสำเร็จเนาะ อันนี้เป็นเพียงขั้นเริ่มต้นขั้นทดลองเนาะทุกคน ว่าเราสิไปได้ฮอดส่ำใดก็คันถ้าบ่มีอ้ายเอื้อย เอฟ ซี ทุกคนอู้ก็คือบ่มาฮอดจุดนี้เนาะทุกคน ซึ่งคลิปนี้อู้ก็จะลาทุกคนไปก่อนพร้อมกับคำขอบใจขอให้ เอฟ ซี ทุกคนมีความสุขมีสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงอ่ามีเงินมีคำหลายส่ำใดสุขภาพก็ต้องแข็งแรงมาก่อนเนาะ <laughs> ถึงว่าเงินจะหลายส่ำใดแต่ว่าสุขภาพบ่แข็งแรงนั่นก็บ่มีความหมายแล้วทุกคน ก็ขอให้ทุกคนปราศจากโรคภัยไข้เจ็บอ่าขอให้โควิดหมดไปภายในปีนี้นะทุกคน คลิปนี้ก็ลาทุกคนไปก่อน ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง บ๊ายบาย